อันนี้รีวิวการติดเสร็จนะครับ อันนี้ตัวข้างนอกนะครับ คอยล์ร้อน ยี่ห้อมิซูนะครับ เราติดตั้งให้ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมเช่นเดิมนะครับขาแขวนครับ อันนี้คือระบบภายนอกนะครับ อ่าตัวนี้ระบบภายในนะครับ คอยล์เย็น เราติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลองแอร์นะครับ เราแถมรางให้นะครับ แถมรางให้นะครับ แล้วเราก็ใส่ชุดอ่า เบรกเกอร์ไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับ ฝากถึงลูกค้านะครับที่จะติดตั้งแอร์กับเรานะครับ ก็ฝากเพจสมศักดิ์แอร์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สมศักดิ์แอร์รับติดตั้ง แอร์ล้างแอร์ซ่อมแอร์นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ราคาแอร์มือสองพร้อมติดตั้งก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนแอร์มือหนึ่งก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หน้าร้อนแล้วเนาะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาจองคิวกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้คิวอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง YouTube ของเรานะครับ สมศักดิ์แอร์นะครับ ฝาก ช่องของเราไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ เราขอตัวลาไปแล้วแหละนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วแหละ สวัสดีครับ